สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี สี่หก Amulet นะครับอ่าก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ สาระดีๆ มีความรู้และรับชมพระแท้นะครับนี่ วันนี้มีสมเด็จสิทธิมหามงคลครับ พิมพ์หน้าบันแพเก้าสอง วัดพิกุลทองครับ สิงห์บุรี หรือว่าพิมพ์หยดเลือดของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่อ่ะมา เดี๋ยวเรามารับชมความรู้กันนะครับ อ่ะก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ ช่องทางในการส่งพระนะครับ นี่เป็น Line นะครับ at sign นำหน้านะครับ ตามด้วย ที จี หกสาม ตัวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ หรือว่าจะเป็นนี่ครับ เบอร์โทรศัพท์โดยตรงครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หก นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ code นี่นะครับ สามารถ capture ไว้ได้ครับ แล้วก็ อันนี้เป็น คิว อาร์ code ของ อ่า WeChat นะครับ นี่ ดูนี่ครับ นี่นี่สมเด็จแพรพันคมๆแบบนี้เลย ตามบัตรเลย อ่ะ มาชมพระดีกว่าครับนี่ พระหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมครับของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่ อ่ะ ลักษณะพระนะครับ นี่ เป็นพิมพ์สมเด็จคะแนนองค์เล็กๆนะครับ นี่และที่เห็นอยู่นะครับ นี่ รอบองค์พระเล็กๆนี่ครับ นี่เป็นหยดเลือดของหลวงพ่อครับ นี่หยดเลือดของหลวงพ่อแพรเลยนะครับ นี่อ่ะดูครับ เม็ดสีฟ้าๆพวกนี้ครับ เป็นโมเสสจากพระองค์ใหญ่ๆครับ ที่อยู่ที่วัดครับ หรือว่าหลวงพ่อใหญ่ที่ชาวบ้านนะครับ เรียกกันนั่นเองนะครับ นี่โมเสสแบบนี้เลยครับ โมเสสครับคือทองอ่าที่ติดอยู่ที่องค์พระใหญ่และหลุดมานะครับ เอามาเป็นมวลสารนะครับในการจัดสร้างจัดทำรุ่นนี้นะครับ นี่ดูดิ ตะกรุดพวกนี้ครับ นี่นี่ตะกรุดแท่งๆแบบยาวๆแบบนี้เลยครับแน่นๆนะครับ นี่แล้วก็มีเกศา มีจีวรนะครับ นี่ เม็ดข้าวสารนะครับ นี่เห็นติดชัดนะครับ นี่อ่ะพระนะครับ พิมพ์พระแบบนี้นี่คมๆนี่ตึงๆนะครับ แบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่เห็นไหมคีบปิ้นคีบตั้งพวกนี้นะครับ นี่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ พระเป็นพระปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ ก็ค่อนข้างจะดูง่ายนะครับอ่ะแล้วดูเรามาชมความสวยงามในลักษณะพระกันดีกว่า นี่อ่ะมาดูองค์คะแนนก่อนนี่เอาอึ๊บอือหืออ่ะเดี๋ยวขยายใหม่ นี่ อื้อหือ ดูดิครับนี่ เนื้อหามวลสารด้านในนี่ครับนี่ เห็นไหม คะแนนองค์เล็กๆ แล้วดูหยดเลือดของหลวงพ่อนะครับนี่ เนี่ย พระนะครับ ค่อนข้างจะคมชัดตึงๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยลายกระหนกลายพวกนี้นะครับนี่ เม็ดจุดๆไข่ปลาพวกนี้คมๆแบบนี้นะครับนี่ ลองเทียบดูนะครับ ใครมีพระอยู่ที่บ้านนะครับ แบบนี้แท้เลยนะครับ นี่ อ่ะแล้วดูด้านหลังนะครับ ที่บริเวณใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นี่มิติพระเห็นไหมครับ นี่รอยยิ้มของหลวงพ่อนี่ ผมชอบมิติพระของหลวงพ่อมากเลยนี่ใบหน้านะครับนี่ จีวรแล้วก็เกศาครับจะติดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่เท่านั้นนะ ตะกรุดยาวๆแบบนี้ครับ เม็ดข้าวสารนะครับ คมชัดนะ ด้านล่างเขียนว่าไตแพเก้าสองมาตรครับ หรือว่าไตรมาสแพเก้าสองนั่นเองนะครับ อ่า นี่ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ อ่ะ คิดว่าคลิปนี้มีความรู้มีประโยชน์พอสมควรนะครับ นี่พระแท้ๆไง ดูง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่ไม่ซับซ้อนครับ ใครมีแบบนี้ครับ ผมต้องสิงห์บุรียินดีรับเช่าครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ